ช่วยไง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทุกคนเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันใช่ไหมเด้ง
ใช่แล้ว
ร้านที่ชื่อว่า
ที่ว่า
ร้านอะไรไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้แต่อร่อยมากเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ อยากแนะนำแบบ เส้น หมี่เหลืองบะหมี่เหลืองอร่อยมากแล้วก็ราคาชามหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ40 บาท
อืม
อร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ดุ้งดิ้งมันมาเที่ยวกรุงเทพ
อืม
ใช่ไหมเด้ง
ใช่แล้ว
ป่าทุกคนก็ร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ เปิดเกือบทุกวันเลยนะเพราะเสาร์อาทิตย์เรามากินเขาก็เปิด นะแล้วก็อยู่ที่ปุณณวิถี 28 สุขุมวิท 101/1 นะคะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศ พอดีว่าคอนโดเราอยู่ใกล้ๆเนาะเราก็จะเดิน ในซอยแล้วก็จะมีทางลัดเข้าไปในร้านนะคะ เดี๋ยวไปดูร้านกัน เธอจะไปไหนหรอ
ฉันจะไป คาเฟ่
โอ้โหทุกคน คือเมื่อคืนอ่ะถ่ายทวิตเว้ย
แล้ว
แล้วแบบก็เจอแบบว่าข่าว ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ สำหรับโลกของเราก็คืออีโควิดอ่ะ
อืม
มันกลายพันธุ์เว้ย มันกลายพันธุ์แบบ อีเหี้ยพันธุ์โอไมครอนสักอย่างแต่รู้สึกว่ามันกลายพันธุ์รอบเนี้ย มันเป็นอะไรที่ ชิบหายโลกชิบหาย ชิบหายรัวๆ
กำลังจะถึงวาระสิ้นโลก
คือมันแบบเหี้ยอะไรวะอ่ะทุกคนจะเห็นตรงประตูตรงข้างๆรถเก๋งนะคะ เราจะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยว เราจะเห็นป้ายตรงนี้นะ
ไหนอ่ะ
ดิ้งเคยเห็นป้ายก๋วยเตี๋ยวไหม
อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกตรงนี้ ไปเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ลุงร้านเปิดไหมคะ ทุกคนเราเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวในร้าน นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยว รีวิวก๋วยเตี๋ยว นี่นะทุกคนมัน อร่อยมากๆเลย
หมูย่างก็มีนะคะ
คุณป้าขายมานานหรือยังคะ
ขายมาตรงนี้ก็12 ปีแล้วลูก แล้วก็ขายอุดมสุขก็ประมาณ9 ปี
อ๋อแต่คือ
จ้ะ ย้ายจากนู่นมาที่นี่ลูก
อ๋อ12 บวก 9 21
จ้า จ้า
โห นานมากๆชื่อร้านน้ำหมวยนะคะ
จ้า หมูปิ้งก็อร่อยนะลูกเหลือแค่นั้นแล้วหมู
นี่ มีหมูปิ้งด้วยนะคะ
อ่า
ขายทุกวันไหมคะ
ค่ะเปิดทุกวันลูก
อ๋อเปิดทุกวัน ปุณณวิถี 28นะคะทุกคน มาได้เลย
อันนี้อะไรชา
เตียงเธออ๋อเธอรอไปกินข้าวกับพี่ใช่ไหม คนนี้เขามาจากบ้านนอกเว้ยทุกคน เขามาจากขอนแก่น <laughs> เขาบอกว่าเขาอยากมาเที่ยวกรุงเทพเป็นไงคะสนุกไหมคะมาเที่ยวกรุงเทพ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
ไปจ้ะเมื่อวานไปมาไปทะเลมานะจ๊ะ
เออไปกรุงเทพเออไปทะเลบางแสน
แล้วคุณจะกลับ บ้านนอกของคุณเมื่อไหร่
ไม่รู้อ่ะฉันคิดถึงแมวอยู่เนี่ย แมวฉัน
แมวคุณมันทำไม
มันอยู่ตัวเดียว
มันวุ่นวือไงแมวคุณอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวแบบว่าร้านน้ำหมวยนะคะอยู่ตรงปุณณวิถี28ดูนะทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ดูเส้นดูเส้นเส้นบะหมี่นี่คือหมี่เหลืองนี่คืออร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ไม่แพงราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวเราชิมกันดูเนาะ ชิมดูก่อน ชิมดูก่อนว่ามันอร่อยไหม ปึ๊บ
เธอเคยกินแล้ว
เธออยากกินใช่ไหมฉันเห็นรู้อุ้ยเธออร่อยมากๆเลยทุกคน
<laughs> เออฉันอยากกินลูกชิ้น
เดี๋ยวจะปรุงนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่เผ็ดนะคะ นี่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  นี่ดูพี่เขาดูพี่เขา พี่เขานี่ นี่พี่เขาทำเองนะทุกคน นี่เป็นพริกแบบพริกแห้งๆเลยเนาะ ใส่พริกนะคะ ก็เดี๋ยวมา enjoy กันนะทุกคนเดี๋ยวฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะพาไปร้านไหนใช่ไหม บาย